แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเลิกสัญญาทูตสโมสรของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ลดค่าใช้จ่ายตามนโยบายของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ ภายใต้การคุมทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกสัญญาการเป็นทูตสโมสรของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ให้กับทีม ตามรายงานของงอดีเอธเลติก เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ภายใต้นโยบายการปรับลดค่าใช้จ่ายของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ เจ้าของร่วมของสโมสร และมหาเศรษฐีจากบริษัทอิเนออส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งให้เซอร์อเล็กซ์ทราบว่า สโมสรจะไม่ต่อสัญญาในบทบาททูตสโมสร ซึ่งก่อนหน้านี้เฟอร์กูสันได้รับค่าตอบแทนประมาณ สองจุดหนึ่งแปด ล้านปอนด์ต่อปี เก้าสิบหก ล้านบาทสำหรับบทบาทนี้ แม้สัญญาทูตจะถูกยกเลิก แต่เซอร์อเล็กยังคงมีตำแหน่งในบอร์ดบริหารของสโมสร ในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพต่อผลงานที่เขาเคยสร้างไว้ แต่ลดบทบาทในการปฏิบัติงานลง เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ซึ่งคุมทีมแมนยูยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี และพาทีมคว้าแชมป์มากมายก่อนจะวางมือ ในปี สองพันสิบสาม ยังคงเป็นบุคคลสำคัญ และมีความหมายต่อสโมสร แม้บทบาทปัจจุบันจะลดลง แต่ชื่อของเขายังคงเป็นสัญลักษณ์ แห่งความสำเร็จของปีศาจแดง